ให้หางานได้เร็วๆ ขอให้ได้งานดีๆ นายจ้างไม่เอาเปรียบได้ Hello guys, welcome back to ziselbeauty วันนี้เราก็กลับมากับช่องนี้อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว แต่เราจะมาทำ how to รู้สึกว่าไม่ได้ทำ how to แบบมาสักพักใหญ่ๆมากนะคะ แต่วันนี้เราจะมารู้สึกว่าเป็นลุคที่แบบใช้ได้ทุกวันก็คือแต่งหน้าไปสัมภาษณ์งานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็กำลังหางานอยู่พอดี ซึ่งทีเนี้ยเราอยากจะบอกก่อนนะว่าเวลาไปสัมภาษณ์งานอะตายจะดูบริษัทด้วยนะคะ แต่ว่าโดยรวมอะคือด้วยความที่เราไม่รู้เนาะว่า องค์กรเขามีวัฒนธรรมยังไง บริษัทเป็นยังไง หรือแบบ culture เขาแบบเป็นยังไงแบบเออคนจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ปกติเราก็จะ play safe นะคะ ด้วยการแบบแต่งตัวที่ในลุคที่ค่อนข้างเรียบร้อยหน่อยตอนผมยาวก็จะแบบรวบนะคะ ให้มันดูเรียบร้อยหน่อยนะ พอผมสั้นคือมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรรวบแล้ว แล้วก็ปกติชุดก็คือจะค่อนข้างเน้นแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอาจจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วยหรือเสื้อเชิ้ตกระโปรงอะไรเงี้ยก็จะให้ลุคที่ค่อนข้างดูแบบเรียบร้อยเป็นทางการหน่อย แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่หลังๆ เราก็มีเป็นไปสายอื่นบ้างอย่างเช่นแบบบริษัทแบบเครื่องสำอาง บริษัทแบบที่เกี่ยวกับความสวยความงามหรือแฟชั่นอะไรเงี้ยถ้าแบบไปบริษัทแนวนั้นอะมันก็อาจจะมีความแบบครีเอทีฟในลุคขึ้นมาก็ได้ก็อาจจะแบบแต่งหน้าแบบจัดเต็มหน่อยเพื่อแบบโชว์ skill อะไรอย่างเงี้ยมันเขาอาจจะค่อนข้างมี open mind กว่า แต่ทีนี้เราก็ต้องดูบริษัทที่เราไปสมัครด้วยนะอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราก็จะแต่งลุคแบบง่าย ๆ เลยดีกว่า เพราะว่าแบบทุกคนจะได้แต่งตามมาด้วย เวลาไปสัมภาษณ์งานเราจะแบบค่อนข้างเน้นสีที่เป็นโทนธรรมชาติเนาะอย่างเช่น ถ้าสมมติเราใช้ palette นี้ใช่ไหม มันก็จะมีโทนแบบน้ำตาลโทน neutral ค่อนข้างเยอะ เราก็จะใช้สีประมาณโทนเนี้ย คือจะไม่แต่งหน้าเข้มเกินไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็คือต้องการแบบ play safe เนาะ เพราะเราแบบไม่รู้ว่าคนที่มาสัมภาษณ์เราเขาเป็นใคร แล้วเขาจะแบบมีมุมมองแบบไหน เราก็ต้องแบบแต่งแบบกลางๆอะไรเงี้ย แบบให้ดูเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือวันนี้ลง base makeup เสร็จแล้วนะคะ ก็คือรองพื้น primer แป้ง คือสามารถแต่งตามที่ทุกคนถนัดได้เลย เพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นแบบ base makeup นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรีวิวอีกตัวหนึ่งที่เราเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดู eyeshadow primer นะคะ เราจะเริ่มจากตาก่อน คือถามว่าทำไมต้องลง eyeshadow primer นะ คือเรารู้สึกว่ามันช่วยให้แบบติดทนขึ้นจริง ๆ แบบ eyeshadow มันจะแบบติดทนแบบไม่เลือนระหว่างวันอะแล้วแบบ คือบางทีอะเราไปสัมภาษณ์งานอะบางทีแบบไปหลายที่ต่อวันหนึ่งอะไรเงี้ยไง คือไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันบ้างนะ แต่แบบบางทีถ้าเราจะออกไปสัมภาษณ์อะเราก็ต้องแต่งหน้าเตรียมตัว แต่งตัวเตรียมเอกสารอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วบางทีเราก็จะนัดให้แบบเขาสัมในวันเดียวกัน มันจะได้แบบออกไปทีเดียวแล้วแบบประหยัดเวลา แต่บางทีมันก็แบบไม่ได้หรอก เพราะว่ามันก็ต้องแบบแล้วแต่เขาสะดวกไหม แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะสัมออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าสัมออนไลน์ก็จะแต่งประมาณนี้แหละ ก็จะแบบไม่ได้แต่งเยอะมาก ก็จะเน้นแบบคิ้ว ขนตา แก้มปากให้มันแบบดูมีสีอะไรเงี้ย เผลอๆแบบมินิมอลกว่าเวลาไปสัมภาษณ์จริงด้วยอะไรเงี้ย วันนี้เราเราใช้ palette นี้ของ Pixi นะคะ เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ไปหาดูได้อยู่ในช่อง คือเขาจะมีทั้งแบบ matte แล้วก็มี shimmer แล้วก็มีตัวปัดแก้มอะไรอย่างนี้มาในตัวเลย เราจะเลือกเป็นโทนสีประมาณน้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะคะ แบบมันเป็นน้ำตาลเทาแบบให้อารมณ์ตุ่นๆนิดนึง ก็จะลงให้ทั่วตาเลย ก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แบบวิธีแต่งตาแบบที่สาวญี่ปุ่นชอบทำ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็แบบค่อนข้างแบบ match ได้หลายลุคนะคะ ก็คือเขาจะทาเหมือนเมื่อกี้ที่เราทำคือทาทั่วเปลือกตาก่อนด้วยสีแบบอ่อนสุดใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็จะขยับความเข้มขึ้นมาเป็นสีที่แบบอาจจะแบบน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ก็คือเราจะลงสีนี้ครึ่งเปลือกตา ครึ่งเปลือกตาหมายถึงแบบครึ่งอย่างเงี้ยนะ แนวนอน ก็คือจะไม่ลงทั่วเปลือกตาเหมือนเมื่อกี้ละ จะลงแค่ครึ่งเดียว ก็จะลงครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มแบบมีมิติขึ้นมาหน่อย ถ้าเทียบกันสองข้าง เอ้ย อีกข้างหนึ่ง คือจำได้ว่าสมัยเรียนอะจะแต่งตาวิธีนี้บ่อย ก่อนที่จะแบบไปคัดเบ้านู่นนี่นั่นเป็นลุคที่ทุกคนเห็นกันในปัจจุบันนะคะ ที่แต่งบ่อยๆ เดี๋ยวกลับมาที่สีแรกที่เราใช้นะคะ คือตัวสีน้ำตาลอ่อน คือเราจะลงตัวนั้นลงมาที่ข้างล่างหน่อยนะคะ ให้มันมีแบบความเชื่อมต่อกัน ตอนนี้เราจะมาใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ ทรายจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ คือเราจะวาดเป็นแบบเหมือนอายไลเนอร์อะ แต่ไม่ต้องเส้นบางมากนะ แบบติดชิดโคนขนตาเลย ก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ จะเป็นอย่างเงี้ย คือจะเห็นไหมว่ามันแบบดูแบบ ถ้าเทียบกับข้างที่ยังไม่ลง มันจะดูแบบมีความมีมิติขึ้นนิดนึง ตรงโคนขนตามันจะดูแบบหนาขึ้นนะคะ เราก็เบนให้มันเข้ากันนะ แต่แบบให้มันเป็นเส้น เวลาหลับตาก็จะแบบประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่งกัน ก็คือความจริงแค่นี้คือเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาเติมกันนิดหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเติมสีนี้ตรงบริเวณหัวตานะคะ มันจะได้ดูแบบมีอะไรขึ้นมาหน่อย ก็จะเห็นว่าลุคเนี่ยเราแบบไม่ได้ใช้อะไรที่มันแบบว่าสีจัดจ้านหรือแบบ shimmer glitter แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทรายว่าลุคเนี่ยวิธีแบบแต่งแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างนิยมในสาวญี่ปุ่นนะ แล้วก็มันจะแบบแต่งได้แบบค่อนข้างหลายสีนะคะ แบบเขาก็จะนิยมหลักๆเป็นโทนแบบน้ำตาลหรือแบบชมพูกันนะคะ ก็เห็นว่ามันก็จะประมาณนี้มันแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก แต่ทีนี้ก็คือเราจะมาขอเติมอายไลเนอร์หน่อยให้มันดูแบบมีอะไร คือทรายก็จะเขียนปกติ แต่บางทีเวลาไปสัมภาษณ์งานทรายจะไม่เขียนข้างล่างนะ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะให้ลุคที่มันดูแบบดุไปหน่อยอะไรเงี้ย คือเราเขียนอย่างนี้เพื่อให้แบบว่าขนตามันดูแบบหนาขึ้นนะคะ แบบตรงโคนไม่มีช่องว่างอะไรเงี้ยมันก็จะดูเต็มๆ แล้วก็ทรายจะเติมด้วยแบบอายไลเนอร์ตรงหางตาหน่อยนะคะ ปกติก็จะเขียนเส้นเล็กๆก็เปิดมัสคาร่านะคะ มัสคาร่าก็คือปกติเลยทีนี้จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ แต่ว่าปกติเวลาไปสัมภาษณ์งานทรายไม่ได้ fix ว่าต้องเขียนคิ้วแบบไหน แต่ว่าอาจจะพยายามทำให้มันดู soft กว่าหน่อย วันนี้เราจะใช้แบบฝุ่นนะคะ อันนี้ของ City Color นะคะ ใช้สีที่เป็นโทนแบบน้ำตาลอมเทานะคะ เพราะว่าผมทรายดำนะคะ ส่วนสีน้ำตาลแดงก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้มันเป็นแบบน้ำตาลอมแดงอมส้มอะเห็นว่ามันค่อนข้างจะ soft เลยนะคะ เพราะเราใช้แบบสีฝุ่นที่แบบไม่ได้เป็นสีเข้มมากเลยอะ ถ้าเทียบกับแบบปกติถ้าทรายใช้ดินสอเขียนมันก็จะมีความแบบเข้มๆดุกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คิ้วก็เสร็จแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าไม่ชินหน้าตัวเองเบาๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะแบบไม่ค่อยได้แต่งนี้มาสักพักแล้ว คือปกติถ้าแต่งก็คือจะจัดเต็มตลอดอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นความสนุกสนานของเรา มาที่สีปากกับสีลิปบ้างนะคะ คือเราก็จะยังคงคอนเซปต์แบบใช้สีที่มันแบบไม่หวือหวามากอะไรเงี้ย ยังมีความแบบ soft ๆหน่อย ก็วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ของจองแซมมุนตัว Center Peach อันนี้สี Peach นะคะ Blending Peach คือจะบอกว่ามันมีความแบบนูดมากเห็นปะ แต่ว่ามันจะใช้แต่งได้กับหลายลุคนะคะ เพราะว่าเขามีความเป็นแบบ soft ๆหน่อยอะไรเงี้ย คือในกล้องอาจจะดูแบบไม่ค่อยมีสีนะ แต่ว่าในชีวิตจริงอะสีมันจะชัดกว่าในกล้อง เขาแบบสีมัน soft นี่แหละ มันก็เลยแบบจะแต่งง่ายนะคะ คือมันดูแบบไม่มีสีจริงๆเลยเนาะ ก็จะเห็นว่ามันมีความละเลื่อละเลื่อขึ้นมานิดนึงนะคะ ถ้าคนที่ผิวขาวกว่าก็จะแบบเห็นได้ชัดกว่านะ เห็นปะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย ใส่รู้สึกมันก็จะแบบใช้ได้ง่ายนะคะ แบบวันไหนรีบๆก็หยิบตัวเนี้ยมา คือแบบไม่ต้องกลัวพัง เพราะว่าสีมันค่อนข้าง soft เนาะ คือมาที่สีปากกันบ้างนะคะ คือต้องบอกเลยว่าปกติก็จะเลือกสีที่มันมีความติดทนนิดนึง เพราะว่าเวลาไปสัมภาษณ์งานเราไม่ค่อยมีเวลามาเติมปากเติมอะไรเนาะ แต่ว่าเราก็จะแบบไม่ได้เลือกสีที่มันแบบฉูดฉาดมากอะไรเงี้ย ก็จะเลือกโทนสีที่แบบกลางๆหน่อยอะไรเงี้ย คือพูดยากอะอาจจะแบบเป็นโทนสีแบบชมพูกุหลาบหรือว่าแบบส้มที่แบบออกไปทางสีตุ่นๆหน่อย เออ อะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นลิปของ Silky Girl นะคะ เป็นยี่ห้อมาเลเซีย อันนี้สีอันโกะศูนย์เก้านะคะ สีเขาจะมีความแบบนูนๆหน่อยเห็นปะคือเราก็แบบไม่อยากให้ปากดูซีดแต่ว่าก็ต้องเลือกโทนสีให้มันแบบสุภาพหน่อย อันนี้ยังคิดว่าเติมได้อีกอยู่นิดหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเรามาเติมด้วยสีนี้เลย สีแดง ให้มันแบบผสมกันนิดนึงเนาะ แล้วมันจะได้มีความแบบหน้าดูแบบไม่หมองไปเรารู้สึกว่ามันก็มีความแดงหน่อย แต่ว่ามันยังแบบไม่ดูเวอร์เกิน แต่ว่าใครต้องการให้มันแบบเบากว่านี้ก็ได้เช่นกัน ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคสัมภาษณ์งาน ก็ถ้าใครอยากเพิ่มอยากลดอะไรก็สามารถทำได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่กำลังหางานอยู่ช่วงนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ ขอให้หางานได้เร็วๆ ขอให้ได้งานดีๆ นายจ้างไม่เอาเปรียบได้